สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้มณีกานต์ จะพามาทำหมูหวานนะคะ แบบง่ายๆ สไตล์มณีกานต์ครัวบ้านๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำ หมูหวานแบบไหนนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายค่ะ เราเตรียมเครื่องไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ครัวมณีกานต์ก็จะพามาทำหมูหวานนะคะ เราใช้3ชั้นกับเนื้อนิดหน่อยนะคะ เอาไว้ให้เขาเดือดก่อนนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ เดือดแล้วค่ะ เราจะ ใส่น้ำตาลใส่ซีอิ๊ว ปรุงรสทีหลังนะคะ ให้เขา สุกนิดนึง แล้วเราจะปรุงรสค่ะ ค่ะ หมูเราก็เดือดแล้วนะคะ หมูหวานเราก็เดือดแล้ว เอามาใส่น้ำตาลเลยค่ะ ตามใจชอบนะคะ คนไหนที่ชอบหวานก็ ใส่เยอะ ชอบไม่หวานก็ใส่น้อย แล้วแต่คนชอบค่ะ รสดีด้วยค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส1ช้อน แล้วก็จะมีซอสเขียว นิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ ซอสหอยอีก1ช้อนโต๊ะ ทีเด็ดของเราก็มี ซีอิ๊วเลยค่ะ อันนี้ก็ตามใจชอบเหมือนกันนะคะ ชอบสีสันที่แบบ ดำๆหน่อยก็ใส่เยอะ แล้วเราจะมา ทำให้เขาแห้ง โรยให้เขาแห้ง เราก็จะได้หมูหวาน ทำไม่ยากค่ะ ก็ปล่อยให้เขาเดือดให้เขาแห้งน้ำไปนะคะ แล้วมารอดูกันว่า จะน่าทานแค่ไหนค่ะ ค่ะ หมูหวานของมณีกานต์ก็ได้ที่แล้วค่ะ เด้งๆเลยค่ะ เอาน้ำคลุกคลิกเอาไว้ราดข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาใส่จานเลยค่ะ ค่ะ หมูหวาน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายๆ อันนี้สูตรครัวมณีกานต์นะคะ ราดข้าวสวยร้อนๆ แซ่บเลยจ้า นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ ควันออกเลยค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปทานกัน ราดข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ หมูหวาน เด้งๆ อร่อยมากค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ หมูหวาน หมูหวาน แล้วก็เราก็มีผักสดที่สวนครัวของเราด้วย นี่ <laughs> เยอะแยะเลย มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ สามชั้นเด้งๆค่ะ แล้วก็มีผักแก้มด้วยนะ ผักกระเฉดริมรั้ว มาค่ะ แซ่บๆด้วยกัน ป่นปลาทู แซ่บค่ะ อือหือ เยี่ยม ค่ะ วันนี้มณีกานต์ก็พามาทำหมูหวาน ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มณีกานต์ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน อิ่มแล้ว <laughs> นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมคลิปของมณีกานต์นะคะ เดี๋ยวมณีกานต์มีเมนูใหม่ๆ อะไรมานำเสนอ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะสำหรับคลิปนี้มณีกานต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสบายใจ โรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้อย่าได้มากล้ำกรายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ